เอามาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ มา FKM นะครับตัวนี้ ช่วงยาวเครื่อง โอ้โห เครื่องสุดๆ เสียงเครื่องนี่แน่นฟริบเลยนะฮะ มาพา FC เราพาพี่น้องเรามาดู ใครที่กำลังมองหารถยาวรถใหญ่นะครับ มาดูคันนี้ เอามาดู เดี๋ยวผมวัดช่วงกระบะให้ดูด้วย เดี๋ยวช่างทอนเดินหน้าถอยหลังเล่นก่อน ช่างทอนเอาตลับเมตรมาวัดกระบะหน่อยเด้อว่ายาวกี่เมตร นะตัวนี้เป็นตัว M นะครับ ตัว M มันจะช่วงยาวพิเศษนะ FC เราพี่น้องเรานะ เอาดู นะ เดี๋ยวให้ช่างผมพาดูรอบคัน ให้ช่างทอนเอาตลับเมตรมาก่อนพวงมาลัยน่าจะเป็นพวงมาลัย power ป่ะ power เรียบร้อยครับตัวนี้ มา เดี๋ยวผมพาดูหัวดูรอบคัน แล้วให้ช่างทอนดั้มหัวขึ้นไว้นะฮะ วันนี้แดดดีหน่อยนะครับ สายแล้วถ่ายคอนเทนต์ไป 3-4 คันนะครับ เพราะว่าได้เลิกขยับรถ ชัดซีไม่มีที่ติเลย สวยมากนะฮะ เสียงเครื่องก็ฟิบ เสียงเครื่องนี่แน่นฟิบเลยนะครับ ดูชัดซีนะครับ ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยรถอ่ะเพิ่งมาลงเพิ่งประมูลได้เมื่อ อาทิตย์เนี่ยฮะ เพิ่งประมูลได้นะครับรถอ่ะดูครับ เฟืองท้ายดูน็อตกิฟเลย สวยมากครับคันนี้ จะขายราคาพิเศษแบบสุดๆนะครับ ราคาพิเศษแบบสุดๆให้ FC เราให้พี่น้องเราเลยนะฮะ เอกสารอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะคันนี้นะ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะเนี่ย เสียงเครื่องแน่นกริบเลย นี่ครับ FK 455 M เห็นไหมครับ เสียงเครื่องนี้แน่นเฟียบไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวให้เขาดำหัว หัวก็แห้ง แห้งแบบแห้งสวยงามอ่ะ แห้งสุดๆคันนี้ ดูครับ เอกสารอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ
Wow.
กระบะกี่เมตร6 เมตร 60กระบะยาว6 เมตร 60 เซนกระบะเหล็กทั้งลูกใช่ไหมช่างทอน กระบะเหล็กทั้งลูกเลย เดี๋ยว ดูพื้น
Wow.
พื้นก็เป็นพื้นเหล็กเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะฮะ จะเอาคำไหนมาพูดว่าความแห้งความสวยความเดิมคันนี้ ไม่มีที่ติเลย พวงมาลัยก็ power คอนโซลรถวิ่งได้เท่าไหร่เราไม่รู้เนี่ย ปีนขึ้นก็ปีนยาก มีตำหนิเบาะขาดนะครับ เอาดู เนี่ยหลังคา เต็มไปด้วยเกจิอาจารย์นะครับ เดินทางปลอดภัยครับ เกจิเพียบเลยอยู่บนหลังคานะครับ <laughs> คอนโซลดูดีครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ดู ครับ เกจิอาจารย์เพียบครับข้างบน พวงมาลัยก็เป็น power เสร็จสับเรียบร้อย เอามา ดำหัวหน่อยช่างทอน หัวแห้งคลิปเลยนะครับ แห้งมาก สวยมาก ดำหัวนะไอพี่ โอ้ ดูประตูปิดกึบกับ เดี๋ยวให้เขาดำหัวกันครับ มาดูพื้นหัวกัน ติดอย่างนอกบ้านี้ <laughs> ขาไม่เตะครับสงสัยสปริงตายครับ ต้องเอาน้ำมันหยอด แล้วเราก็น้ำมันหยอดกันนะครับ เอาละ ไปครับขึ้นแล้วครับ เบาครับ ดูเครื่องครับ FC เราพี่น้องเรา 6D14 เห็นป่ะท่าน 6D14 ไหม 6D14 นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ แห้งๆ สวยๆ กิ๊บๆ ดูหัวครับ พื้นตรงนี้ก็น่าเขาจะปะเก็บเรียบร้อยนะครับ ดูกระดูกดูหัว กิ๊บบอกตรงเลยกิ๊บมาก สวยมาก เครื่องใช้ยาวๆนะครับ เครื่องใช้ยาวๆไปเลยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหม สุดๆ เรื่องเครื่องนี่สุดๆ บอกเลยนะช่างทอนเนาะ สวยจริง สวยจริงคันนี้ 6D14 แห้งกิ๊บ 6D14 165 แรง ใช่ไหมช่างทอน 165 แรงครับ ดูขาดีดขาอะไรยังเดิม เดิมแบบสุดๆ เอามาดูฝั่งนี้ครับ FK ตัว N โอ้ยฟังเสียงเครื่องเลย โคตรกิ๊บอ่ะ <laughs> กิ๊บสุดๆ พื้นทำเก็บเรียบร้อย หัวแห้งๆ กระดูกยังสวยอยู่เลย ดูกระดูกหัวนะครับ กระดูกหัวสวยกิ๊บ เห็นไหมสองข้างเลยนะฮะ ก็มีพื้นตรงที่เหยียบเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่เขาเหยียบเนาะ หัวแห้งๆ เดิมๆ บางๆ แห้งๆ เดิมๆ บางๆ ครับ เอาดู เนี่ยจะถอยเข้าไปจอดเทียบกับคัน10ล้อนะ ทำถอยเข้าไปจอดเทียบกับคัน10ล้อให้อยู่ด้วยกันแบบสวยๆกระบะยาวเท่าไหร่นะ6เมตร60 6เมตร60ครับกระบะยาวนะ6เมตร60เซนนะครับ สำหรับ FC เราที่กำลังไปหารถไปวางเคน1วางเคน2รถวิ่งล่องยาวตัวนี้จะเหมาะสมมาก แล้วก็วางเคนยกต้นไม้ขนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะสมสุดๆแล้วราคาที่ผมเปิดขายไม่ถึง 300,000 ทีนี้ ขายไม่ถึง 300,000 ครับผมจะเปิดขายนะครับผมจะเปิดขายราคาไม่ถึง 300,000 เอาไป 299,000 บาท 299,000 บาทนะครับคันนี้ เอกสารชุดโอนอยู่ในมือผมเรียบร้อยพร้อมโอนพร้อมให้ FC เราพี่น้องเราไปโอนได้เลยนะครับโอนไม่ได้คืนเงินทุกบาททุกสตางค์โอนเปลี่ยนชื่อเป็นของ FC เราพี่น้องเราไม่ได้ผมคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะฮะ 295,000 299,000 บาท <laughs> จะพูดหน้าแล้วผม <laughs> โอ้ย กระบะยาว6เมตร60นะครับ6เมตร60เกือบ7เมตรอะ ยืนพื้นสวยอะไรสวยนะรถประมูลมันก็จะสวยแบบนี้แหละ FC เราพี่น้องเรานะฮะ ถ้าเปิดฝาท้ายออก7เมตร20เลยนะครับเปิดฝาท้ายออกมันจะยาวออกมาอีกนะครับ เปิดฝาท้ายออกแล้วก็มันก็จะห้อยชั้นวางยาวออกมาอีกนะครับ โอ้สวยแฮะ 299,000 บาท 299,000 บาทเอาเดี๋ยวให้ช่างทอนช่างทอน ครับเดินหน้าถอยหลังหน่อย หาที่ถ่ายปกก่อน เดี๋ยวผมหามุมถ่ายปกก่อนนะครับว่าผมจะถ่ายปกมุมไหนดีเพราะว่ารถมันแคบซะเหลือเกินครับคันนั้นก็เอาออกไปจอดแล้วเนี่ย รอผมถ่ายรูปอยู่เนี่ย <laughs> เอามุมไหนมุมนี้ เอามุมนี้เลยเดี๋ยวผมถ่ายปกก่อนนะครับ หามุมถ่ายปกก่อนครับ <laughs> พื้นที่แคบเหลือเกินครับหามุมถ่ายปกนะครับ ถ่ายปกไม่สวยรถช่วงยาวพิเศษเลยตัวนี้ตัว M นะ6เมตร60พวงมาลัย power เสร็จสับเรียบร้อย กิ๊บกิ๊บแน่นๆสวยๆนะฮะ อาจจะถ่ายปกตรงไหนดี เดินไปแล้วจอดเทียบๆนี่แหละเดี๋ยวจะหามุมถ่ายปกก่อน ว่ามุมไหนมันจะดูดีมุมไหนมันจะสวย น่าจะเกือบได้แล้ว อุ้ยออกมายืนแบบสดๆออกมายืนแบบสวยๆยางดี ยางดี6เส้นเลยนะครับ FC เราพี่น้องเราเอาไปใช้ก็ใช้ยาวๆไปเลยครับ ยางดีทั้ง6เส้นยางสวยทั้ง6เส้นเลยชัดซีสวยกิ๊บ ไม่มีตำหนิเลยนะครับชัดซีผมรับประกันให้เลยนะครับสวยมาก รถวิ่งได้เท่าไหร่ช่างทอน ดูดิ เดี๋ยวช่างทอนดูก่อนรถวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ 271,000 โอ้ย 200,000 กว่า เครื่องกิ๊บเลย เครื่องแน่นฟิบเลย อ่ะ ได้มุมถ่ายปกแล้วเดี๋ยวผมถ่ายปกก่อนแป๊บหนึ่งครับผม โอเค ราคาก็บอกมาแล้วนะพวงมาลัย power 6D14 165 แรงนะครับพวงมาลัย power ยางดี 6 เส้น กระบะยาว 6 เมตร 60 เซนนะครับ FC เราพี่น้องเราท่านไหนกำลังหารถไปวางเครนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางเครนบรรทุกของที่มันเหมาะสมกับช่วงยาวดูพวงมาลัยความนิ่มครับอ้าวโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้ก็การันตีความมาตรฐานเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ให้มีช่อง โอเค จะได้มีช่อง เข้าไปดูหน่อย เอาตรงนี้ก็ได้ช่างทอนเอาตรงนี้แหละ นะครับ อย่าลืมนะ FC เราพี่น้องเรานะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ